สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากฝ่ายเสนอคนที่หนึ่ง วันนี้จะมาโต้วาทีในญัตติ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เป็นภัยต่อมนุษย์มากกว่าผลดี เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ คือเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อมาตอบสนองความต้องการของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านการตัดสินใจ การเรียนรู้ การทำงาน และการใช้ชีวิตในด้านต่างๆ และอย่างที่ทุกท่านทราบนะคะ ว่าในปัจจุบันนี้ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในชีวิตของพวกเราเป็นอย่างมาก แน่นอนค่ะ ว่ามันไม่ได้นำข้อดีมาอย่างเดียว มันนำข้อเสียและภัยร้ายต่างๆ มาสู่ตัวเราและสังคมอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการที่ call center นำ เอ ไอ มาดัดแปลงเป็นภาพ เสียง วิดีโอ เพื่อหลอกลวงประชาชน หรือการที่มีบุคคลไม่หวังดีนำภาพหรือวิดีโอของเรามาดัดแปลงเป็นภาพไม่ดี เพื่อไปหลอกลวงประชาชน หรือทำให้พวกเราเกิดความเสียหายได้รับความเสียหาย และอย่างที่ทุกท่านทราบอีกนะคะ ว่า เอ ไอ คือเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้น แน่นอนค่ะ ว่ามันต้องซับซ้อนกว่าที่พวกเราคิดเป็นแน่ นี่อาจเป็นอีกหนึ่งช่องทางโหว่ที่ทำให้ข้อมูลของเรารั่วไหลไปสู่ตลาดมืด และ call center ได้อย่างง่ายดาย อย่างเช่นการที่เรากรอกข้อมูลลงบนแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อทำธุรกรรม ถ้าเกิดระบบเกิดความผิดพลาด ข้อมูลก็เกิดการรั่วไหลได้อย่างง่ายดาย เห็นไหมล่ะคะ ว่า เอ ไอ เนี่ยเป็นผลเสียต่อพวกเรามากมายขนาดไหน ดังคำที่ว่าการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ที่สมบูรณ์ อาจเป็นจุดจบของชาวมนุษย์อย่างพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนมาจากฝ่ายค้านค่ะ หลังจากที่ฝ่ายเสนอได้กล่าวมาข้างต้น ดิฉันไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ เนื่องจากเราทุกคนควรมีวิจารณญาณในการรับชม รับฟังสิ่งต่างๆ ไม่ควรเชื่อถือผู้อื่นได้อย่างง่ายดายนะคะ การที่เราใช้ call center หรือว่า เอ ไอ ไปดัดแปลงภาพเสียงหรือเนื้อหา เพื่อหลอกลวงผู้อื่นทำให้ผู้อื่นสูญเสียทรัพย์สินมากมาย เป็นการใช้ เอ ไอ ในทางที่ผิดและไม่ควรอย่างยิ่งค่ะ และ เอ ไอ นะคะ มีผลดีมากกว่าที่เราคิดค่ะ ดิฉันจะยกตัวอย่างผลดีของ เอ ไอ มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ช่วยย่นเวลาในการทำงานและทำงานได้อย่างรวดเร็วแม่นยำถูกต้องค่ะ หรือจะเป็นแอปแปลภาษาที่เราสนใจภาษาไหนก็สามารถศึกษาภาษาต่างๆทั่วโลกที่เราสนใจได้ค่ะ หรือจะเป็นการค้นหาข้อมูลต่างๆที่เราสนใจหลังจากบทเรียนก็ได้ค่ะ และยังช่วยสร้างรายได้ทางออนไลน์ได้อย่างมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์ การเปิดติวเตอร์สอนออนไลน์ หรือการทำยูทูบเบอร์นั่นเองค่ะ หรือแม้กระทั่งเราไปท่องเที่ยว เราไม่รู้เส้นทางต่างๆ เราก็สามารถใช้แอป จี พี เอส ค่ะ เพื่อหาเส้นทางที่เราต้องการไปนั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าผลดีของ เอ ไอ นั้นก็มีมากมายเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราควรใช้ เอ ไอ ในทางที่ถูกถึงจะเกิดประโยชน์ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนฝ่ายเสนอคนที่สอง ดิฉันไม่เห็นด้วยกับฝ่ายค้านอย่างยิ่งค่ะ ในกรณีที่ฝ่ายค้านได้พูดว่าคนไทยทุกคนมีวิจารณญาณ แล้วเรารู้ได้อย่างไรคะว่าทุกคนมีวิจารณญาณ แล้วเยาวชนคนชราที่ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกของ เอ ไอ อย่างลึกซึ้งล่ะคะ ในปัจจุบันนะคะเราเห็นได้ว่า เอ ไอ ได้พัฒนาไกลและมีและมีเบื้องหลังในการพัฒนาก็คือการเลียนแบบของมนุษย์ ซึ่งนี่ไม่ใช่ผลดีแต่อย่างไร เราจะเห็นได้ว่าในโรงงานอุตสาหกรรมได้ใช้เครื่องจักรแทนคน ซึ่งนี่ไม่ใช่ผลดีแต่อย่างไร แต่ทำให้คนตกงาน ว่างอาชีพ และไม่มีรายได้ค่ะ และในการหารายได้ขออภัยค่ะ และในการหารายได้ออนไลน์นะคะ เรามั่นใจได้อย่างไรว่างานนั้นถูกกฎหมาย ข่าวก็มีให้เห็นมากมายว่าในงานออนไลน์ผิดกฎหมาย ซึ่งก็มีคนทำผิดอย่างมากมายค่ะ ในความสะดวกสบายที่เราได้ใช้นะคะ เราได้พึ่งพาศักยภาพ ความคิด ความรู้ของตนเองของตนเองเพียงแค่ครึ่งเดียว ส่วนอีกครึ่งหนึ่งถูก เอ ไอ เข้ามาแทนที่ ซึ่งนี่ไม่ใช่ผลดีแต่อย่างไร แต่ทำให้เราไม่ได้ใช้ศักยภาพของตนเองในอนาคตอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งดิฉันก็ยังคิดว่า เอ ไอ เป็นผลเสียต่อมนุษย์มากกว่าผลดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะเป็นตัวแทนจากฝ่ายค้านคนที่สองค่ะ ดิฉันนะคะไม่เห็นด้วยกับทางที่ฝ่ายเสนอได้กล่าวมาว่า การที่ เอ ไอ เข้ามาแทนที่ในอุตสาหกรรมทำให้คนว่างงานหรือตกงานและขาดรายได้ เราต้องทำความคิดทำความเข้าใจใหม่นะคะว่า การที่ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรมมากขึ้น เพราะว่ายุคสมัยนั้นเปลี่ยนไป เอ ไอ นะคะเข้ามามีบทบาทช่วยในตอบสนองการค้า การเจรจาระหว่างประเทศ การขนส่ง หรือจะว่าจะเป็นการ ผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ๆขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วและตอบสนองความต้องการของลูกค้ามากขึ้นหรือผู้บริโภคมากขึ้นนั่นเองค่ะ ดิฉันนะคะจะยกตัวอย่างในการด้านการศึกษาค่ะ การที่ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทช่วยในด้านการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน การเรียนรู้ในห้องเรียนในระในระบบออนไลน์นั่นเองค่ะ หรือจะเป็นการทำข้อสอบออนไลน์โดยที่คุณครูนะคะได้สมัครเว็บไซต์และทำข้อสอบเพื่อประหยัดกระดาษนั่นเองค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นทางด้านการแพทย์ช่วยวินิจฉัยโรคต่างๆ หรือจะเป็นโรคมะเร็ง โรคหัว โรคหัวใจ หรือจะเป็นการคิดค้นยาหรือวัคซีน อย่างเช่น ยุคโควิดนะคะก็จะมีการคิดค้นวัคซีนใหม่ขึ้นมาเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของคนที่เป็นโควิดนั่นเองค่ะหรือจะเป็นทางด้านการเกษตรการเกษตรช่วยช่วยตอบโจทย์ในการการพยากรณ์อากาศการคำนวณระยะเวลาการผลผลิตหรือการขนส่งหรือไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ดินการเสื่อมสภาพของดินหรือการทำให้ดินมีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือจะเป็นการทำให้ผลผลิตมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะเราต้องทำความเข้าใจใหม่นะคะ เอ ไอ ไม่ได้มาแทนที่ทำให้มนุษย์ตกงานหรือจะเป็นทำให้เกิดภัยแต่มันทำให้พวกเรานะคะมีชีวิตที่สบายมากขึ้นและตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ